รู้ไหม Carbon Footprint และ Carbon Credit ต่างกันอย่างไร และทำไมธุรกิจต้องสนใจ เริ่มกันที่ Carbon Footprint คือปริมาณรวมของก๊าซเรือนกระจกที่ปล่อยและดูดกลับจากองค์กรหรือจากผลิตภัณฑ์หรือบริการ ก๊าซเรือนกระจกมีอะไรบ้าง มาดูกัน ซี โอ ทู ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซี เอช โฟร์ ก๊าซมีเทน เอ็น ทู โอ ก๊าซไนตรัสออกไซด์ เอช เอฟ ซี เอส กลุ่มก๊าซไฮโดรฟลูออโรคาร์บอน พี เอฟ ซี เอส กลุ่มก๊าซเปอร์ฟลูออโรคาร์บอน เอส เอฟ ซิกซ์ ก๊าซซัลเฟอร์เฮกซาฟลูออไรด์ และ เอ็น เอฟ ทรี ก๊าซไนโตรเจนฟลูออไรด์ Carbon Footprint มี สาม ประเภท ได้แก่ หนึ่ง Carbon Footprint องค์กร หรือ ซี เอฟ โอ Carbon Footprint Organization ปริมาณรวมของก๊าซเรือนกระจกที่ปล่อยออกมาจากกิจกรรมขององค์กร ตั้งแต่การใช้เชื้อเพลิง การใช้ไฟฟ้า การขนส่ง ไปจนถึงการจัดการของเสีย จำแนกเป็นการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้งทางตรงและทางอ้อม หรือที่เรียกว่า Scope หนึ่ง สอง สาม สอง Carbon Footprint ผลิตภัณฑ์ หรือ ซี เอฟ พี Carbon Footprint Product ปริมาณรวมของก๊าซเรือนกระจกที่ปล่อยออกมาจากผลิตภัณฑ์แต่ละหน่วยตลอดวัฏจักรชีวิตของผลิตภัณฑ์ ตั้งแต่วัตถุดิบ การผลิต การจัดจำหน่าย การขนส่ง ไปจนถึงการใช้งานและจัดการของเสีย สาม Carbon Footprint Event ซี เอฟ Event หมายถึงปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่ปล่อยออกมาจากกิจกรรมการจัดอีเวนต์ เช่น งานแสดงสินค้า งานสัมมนา เป็นต้น Carbon Footprint ยังไม่ใช่การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เป็นเพียงการวัดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่านั้น ยิ่งมีมากยิ่งไม่ดีนะ แล้ว Carbon Credit คืออะไร ใช้ทำอะไรได้บ้าง Carbon Credit คือปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่องค์กรหรือธุรกิจสามารถลดหรือกักเก็บได้ มีหน่วยเป็นตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ซึ่งเมื่อได้รับการรับรองแล้ว สามารถนำไปซื้อขายได้ Carbon Credit เกิดจากการทำโครงการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ตัวอย่างเช่น การใช้พลังงานหมุนเวียน การผลิตเชื้อเพลิงจากขยะมูลฝอย การใช้รถยนต์ไฟฟ้า เป็นต้น และการดูดกลับก๊าซเรือนกระจก เช่น การปลูกป่า การใช้เทคโนโลยีดักจับและกักเก็บคาร์บอน เป็นต้น บริษัทที่ลด จี เอช จี ได้ ดูดกลับได้ สามารถนำไปขายได้ และผู้ซื้อก็สามารถนำไปชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกขององค์กรได้ทั้ง สาม scope ถือว่ายิ่งมีมากยิ่งดี เพราะ win-win ทั้งผู้ซื้อ ผู้ขาย รวมไปถึงโลกของเราด้วย แล้วทำยังไงให้ Carbon Credit สามารถขายได้ Carbon Credit ต้องผ่านการรับรองมาตรฐานที่กำหนดก่อน เช่น T W E R หรือ Premium T W E R ขององค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก หรือ อบก หรือ ที จี โอ เพื่อซื้อขายใช้ลดและชดเชย Carbon Footprint ในองค์กรได้ โดยการซื้อขาย Carbon Credit ในไทยมี สอง รูปแบบด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง ซื้อขายโดยตรงผ่านผู้ขาย หรือ Over the Counter โอ ที ซี เป็นการตกลงกันระหว่างผู้ซื้อและผู้ขาย สอง ผ่านตัวกลางการซื้อขาย อาจใช้เป็นแพลตฟอร์ม หรือศูนย์ซื้อขาย Carbon Credit ก็ได้ มาที่คำถามสำคัญว่า แล้วทำไมธุรกิจถึงต้องสนใจและใส่ใจ โดยเฉพาะธุรกิจที่อยู่ที่ภาคอุตสาหกรรมการผลิตและบริการ เพราะธุรกิจเหล่านี้เป็นกิจการที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างมีนัยสำคัญ ทำให้เกิดการเรียกร้องจากภาคประชาสังคม ให้ภาคธุรกิจแสดงข้อมูลปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก รวมถึงกำหนดเป้าหมายในการเข้าสู่ Carbon Neutrality หรือความเป็นกลางทางคาร์บอน และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ หรือ Net Zero โครงการ Carbon Credit นอกจากจะนำเครดิตที่ได้รับการรับรองจากโครงการมาขายได้ การมีส่วนร่วมในกลไก Carbon Credit ยังแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นปัจจัยในการดึงดูดนักลงทุน ลูกค้า พันธมิตร ที่ให้ความสำคัญกับประเด็นเหล่านี้ Carbon Credit จึงเป็นทั้งการแสดงความรับผิดชอบ และการสร้างโอกาสทางธุรกิจในอนาคต สามารถติดตามข้อมูลและข่าวสารด้านความยั่งยืนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท SET ซัสเทนเนบิลิตี้ ดอท คอม